ห้องสุญญากาศ ห้องสุญญากาศพลัมบรูคในเมืองแซนดัสกี้ โอไฮโอ ถูกนำมาใช้ทดสอบยานอวกาศที่ประกอบเสร็จแล้ว มันมีขนาดใหญ่กว่าสระว่ายน้ำโอลิมปิกถึง 10 เท่า และต้องใช้ถึง 20 คนยืนซ้อนกันเพื่อให้ถึงเพดานของห้อง หนูที่ใหญ่ที่สุด คาปิบาร่าตัวโตกว่าตัวบีเวอร์โตเต็มวัยถึง 2 เท่า นิ้วเท้าบางส่วนของมันเป็นพังผืดที่ใช้สำหรับว่ายน้ำไปมา คาปิบาร่าโตเต็มวัยมีน้ำหนักมากกว่าอุรังอุตังเสียอีก โลก ระยะทางรอบโลกของเรามากกว่าระยะทางจากนิวยอร์กไปลอสแองเจลิสถึง 10 เท่า ถ้าพระอาทิตย์กลวงด้านในจะสามารถใส่โลกเข้าไปได้ถึง 1.3 ล้านดวง คล้ายตู้หมุนหมากฝรั่งเลยล่ะ ธงชาติอเมริกาที่ใหญ่ที่สุด มันมีความยาว 1 สนามฟุตบอลครึ่ง และกว้างเท่ากับสนามฟุตบอล 1 สนาม ดวงดาวบนธงชาติมีความสูงดวงละ 5 เมตร ธงชาติมีน้ำหนักมากกว่ารถซีดานปกติ และต้องใช้คนในการกางและถือธงผืนนี้ถึง 500 คน กรงเล็บของนกอินทรีฮาร์ปี กรงเล็บด้านหลังของมันใหญ่ที่สุดในบรรดานกอินทรีที่มีชีวิตอยู่ ซึ่งสามารถยาวกว่านิ้วมือมนุษย์และใหญ่เกือบเท่ากรงเล็บของหมีกริซลี่ นกชนิดนี้สามารถยกและหิ้วของที่มีน้ำหนักเกือบ 9 กิโลกรัม ซึ่งหนักเท่ากับหมีโคอาลาโตเต็มวัย โรงไฟฟ้า เขื่อนสามผาในประเทศจีนผลิตไฟฟ้าได้มากเท่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ 18 โรง แถมยังสูงกว่าเทพีเสรีภาพถึง 2 เท่าเลยล่ะ ลูกแมวแรกเกิด มันมีน้ำหนักเท่ากับมะนาวลูกเล็กๆ ซึ่งพอดีกับฝ่ามือเลย หัวของลูกแมวแรกเกิดมีขนาดเท่าฝาขวดน้ำ 1 เดือนต่อมาลูกแมวก็จะมีขนาดใหญ่เท่ากระป๋องน้ำอัดลม ถ้ำที่ใหญ่ที่สุด โถงถ้ำเหมาในประเทศจีนเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในเชิงปริมาตร จนใส่มหาพีระมิดแห่งกิซ่าได้ถึง 4 พีระมิดครึ่งในถ้ำได้ วิธีเดียวในการเข้าไปด้านในก็คือผ่านสายน้ำใต้ดิน ผีเสื้อ ผีเสื้อปีกนกราชินีอเล็กซานดราหาเจอได้ในป่าดงดิบที่นิวกินีเท่านั้น ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้โดยความกว้างปีกเท่ากับปากกาลูกลื่น 3 แท่งครึ่ง แต่ตัวผู้จะมีสีสันกว่าด้วยท้องสีเหลืองสว่างและปีกสีเขียวสด มหาพีระมิดแห่งกิซ่า มันมีปริมาตรมากกว่าฮุสตันแอสโทรโดมซึ่งเป็นโดมกีฬาขนาดยักษ์ถึง 2 เท่า มนุษย์ผู้ใหญ่ต้องยืนซ้อนกันถึง 76 คนถึงจะสูงถึงยอดของมหาพีระมิดได้ วาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สามารถมีขนาดยาวเท่ากับรถโรงเรียน 2 คัน ซึ่งแต่ละคันสามารถจุผู้โดยสารได้ 40 คน นั่นหมายความว่าคน 80 คนสามารถเที่ยวบนหลังของวาฬสีน้ำเงินได้ มันยังหนักเท่ากับช้างแอฟริกันตัวผู้ถึง 20 ตัว รถซีดาน 85 คัน หรือว่าคน 1,000 คน ปลาแองเกลอร์ ปลาแองเกลอร์ทะเลลึกบางสายพันธุ์สามารถยาวได้ถึงครึ่งหนึ่งของความสูงมนุษย์ จุดที่โดดเด่นที่สุดของปลาชนิดนี้แค่ในตัวเมียก็คือ ส่วนที่ยื่นออกมาจากกระดูกสันหลังและห้อยอยู่เหนือปากของปลาแองเกลอร์ซึ่งดูเหมือนเบ็ดตกปลาเลยล่ะ ไงเจ้าปลา วอมแบท เมื่อวอมแบทโตเต็มวัยยืนด้วยขาหลัง มันจะสูงถึงเอวของคุณได้ง่ายๆ สัตว์ชนิดนี้อาจจะดูช้าและอ้วนเตี้ย แต่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นานติดต่อกันมากกว่า 1 นาทีเลย สิ่งมีชีวิตบินได้ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบินบนดาวของเรานั้นหนักกว่าเปียโนซะอีก ปีกของมันยาวกว่าเตียง queen size 6 เตียงเรียงกัน สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนี้มีขนาดคร่าวๆเท่ากับเครื่องบินส่วนตัวเลยล่ะ หอยทาก หอยทากยักษ์แอฟริกา มีขนาดยาวเท่ากับมือของผู้ชายวัยผู้ใหญ่ แถมยังหนักเท่ากับไข่ต้มด้วย ถ้ามันรู้สึกว่าข้างนอกหนาวเกินไป มันก็จะใช้เวลาอยู่ในเปลือกของมัน น้ำตก น้ำตกไม่ขาดสายที่สูงที่สุดในโลกคือน้ำตกแองเจิลซึ่งสูงกว่าหอไอเฟลถึง 3 เท่า มันยังสูงกว่าตึกเบิร์จคาลิฟาตึกที่สูงที่สุดในโลกถึง 152 เมตร เครื่องบินแอนโตนอฟ AN-225 หนึ่งในเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกและหนักที่สุดในโลกด้วย น้ำหนักสูงสุดที่ขึ้นบินได้เท่ากับรถซีดาน 430 คัน ช่องเก็บสินค้านั้นใหญ่พอที่จะใส่รถ 50 คัน และมีฐานล้ออากาศยาน 32 ล้อ ในโลกนี้มีเครื่องบิน AN-225 ที่ใช้งานได้แค่ลำเดียว 1,000 ล้านปะทะ 1 ล้าน 1 ล้านวินาทีประมาณ 11 วัน แต่ 1,000 ล้านวินาทีนำมากกว่า 32 ปี ธนบัตร 1 ดอลลาร์ซ้อนกัน 1 ล้านใบมีความสูงเท่ากับตึก 30 ชั้น แต่ธนบัตร 1 ดอลลาร์ซ้อนกัน 1,000 ล้านใบนั้นสูงขึ้นไปถึง 1 ในชั้นบรรยากาศส่วนนอกของโลกเลยล่ะ ไฟจราจรที่แขวนอยู่ ปกติแล้วการแขวนมันไว้บนความสูงกว่า 5.5 เมตรเหนือถนนทำให้มันดูเล็กกว่าความเป็นจริง ถ้าวางมันแนวตั้งบนพื้น ความสูงของมันน่าจะถึงระดับอกของคุณเลย คุณยังสามารถเอาหัวเข้าไปในกรอบบังแสงได้ง่าย ๆ ด้วย ไททานิก เรือที่โด่งดังนี้มีความยาวเกือบเท่าเครื่องบินโบอิ้ง747 4 ลำต่อกัน มันบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่า 3,300 คน แต่เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนั้นใหญ่กว่าไททานิกถึง 5 เท่า และบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือได้มากกว่า 2 เท่า ป้ายบนถนน ป้ายจำกัดความเร็ว มาตรฐานที่อยู่บนทางด่วนนั้นใหญ่เท่ากับพื้นที่บนโต๊ะอาหาร ซึ่งสามารถนั่งได้ 6 คน ใบพัดกังหันลม โดยปกติแล้วกังหันขนาดใหญ่จะมีใบพัดที่ยาวเท่ารถบัสปกติ 4 คัน นั่นหมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวหมุนนั้น สั้นกว่าสนามฟุตบอลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดาวหาง เมื่อเป็นน้ำแข็งดาวหางมีขนาดเท่าเมืองเล็กๆ แต่เมื่อโดนความร้อนแล้วเริ่มปล่อยแก๊สกับฝุ่นออกมา มันจะกลายเป็นส่วนหัวขนาดยักษ์ที่ส่องสว่างขนาดใหญ่กว่าดาวหลายดวง แมงกะพรุนแผงคอสิงโต มันถูกตั้งชื่อว่าแผงคอ เพราะหนวดที่ทั้งยาวและคล้ายผมห้อยมาจากส่วนท้อง ซึ่งหนวดจำนวนนับไม่ถ้วนสามารถยาวกว่าวาฬสีน้ำเงินได้ โดยทั้งหมดมักจะมีมากกว่า 2,000 เส้นเลยล่ะ รถบรรทุกเบเล่ รถลากที่ใหญ่ที่สุดในโลกบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าวาฬสีน้ำเงินโตเต็มที่2ตัว โดยความสูงของคนปกติยังไม่เท่าล้อของมันเลย อีกทั้งรถบรรทุกยักษ์นี้ยังสูงกว่ายีราฟถึง2เท่าเลย จระเข้น้ำเค็ม จระเข้ที่มีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกสามารถเติบโตได้ยาวเท่ากับมนุษย์ผู้ใหญ่4คนยืนซ้อนกัน แถมพวกมันมีน้ำหนักได้มากสุดถึง 998 กิโลกรัม มากกว่าควายซะอีก ดวงจันทร์ ถ้าโลกของเรากลวงจะสามารถใส่ดวงจันทร์ได้ประมาณ 50 ดวง ในเส้นผ่านศูนย์กลางดาวบริวารของโลกเราเล็กกว่าอเมริกาอีกนะ ระบบสุริยะจักรวาล ถ้าดวงอาทิตย์กว้าง 1.5 เมตร ดาวพุธจะไกลจากมัน 67 เมตร ส่วนดาวศุกร์อยู่ที่ 137 เมตร โลกอยู่ที่ 177 เมตร และดาวอังคาร 270 เมตร ดาวพฤหัสจะยิ่งไกลจากดวงอาทิตย์ขึ้นไปอีกด้วยระยะทางมากกว่า 0.8 กิโลเมตร ดาวเสาร์และยูเรนัสห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 1.6 ถึง 3 กิโลเมตร ส่วนระยะทางจากดวงอาทิตย์ไปเนปจูนที่ไกลที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลคือประมาณ 5.5 กิโลเมตร เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส